ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพามาทำ เอ่อเดี๋ยวนะคะสักครู่นึง เราจะพามาทำ เอ่อครอบครัวนะคะ เป็นครอบครัวของแม็กนะคะ คือมีอยู่สอง เนี่ยเนี่ยสองบ้านนี้นะคะ เป็นสองบ้านเนี่ยผู้ชายผู้หญิงเนี่ย มีลูกแล้วนะคะ ลูกคนละหนึ่งคนเป็นสามครอบครัว อุ้ยย้ายบ้านไปแล้วอ่ะทำยังไงดีอ่ะ เอ้ยสร้างผู้หญิงไง แล้วเราก็ให้ผู้หญิงไปอยู่กับแม็กซ์โอเค สร้างผู้หญิงแซ่ ชื่อว่าพริม บอกผู้หญิงแม่ พิมยิ้มแย้ม เราต้องสร้างนามสกุลให้เหมือนแม็กนะคะ พิมเธอต้องยิ้มแย้มถ้าเธอมีลูกอ่ะ ฉันเอาใจช่วยเธอนะพิม แต่ว่าเธอดำมากนะพิม เอา นี่ ปากดำไปนะพิม พิมแบบนี้เธอสไตล์รู้จักสไตล์ไหม พิม ทาสี แม่ ใส่ชุดจีนไหมเนี่ยนะ ไม่ดีแล้วมั้งใส่ชุดที่มันแบบแรดแรดหน่อย ชุดสีฟ้ากางเกง กางเกงรัดรูป ดูมันก็มันมันก็จะดูเป็นลับบึกลำบึกหน่อยนะ พอดูไปจริงๆมันก็จะไม่ใช่ลำบึกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้ดู โอเคพิมพ์ พิมพ์เสร็จแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะคะ เราต้องเสียบเสียบใส่ชาร์จก่อนนะคะ บ้านพิมพ์ใหญ่มาก พิมพ์จะสวยมากๆเลยนะ เธอรู้ไหม แล้วเราก็เอาพรีมนะคะ ไปที่บ้านของแม็กซ์ แม็กซ์ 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 แม็กยิ้มแย้มนะคะ บ้านของแม็กก็คืออยู่ที่ริมทะเลไกลมากอะ่ะ และพิมพ์ต้องเดินทางไปหาที่บ้านของแม็กซ์ที่ริมทะเล เป็นบ้านใหญ่ แม็กเธอสร้างบ้านโดยแบบที่มันจะมีลูกนะคะดู แม็กเตรียมพร้อมมากๆ แม็กอยากมีลูกสองคน โอเค แม็กต้องเรียกพิมพ์มา แม็ก แม็กรู้ไหมจ๊ะ พิมพ์อยู่ไหน พิมพ์มาแล้วแม็ก แม็กพาพิมพ์ไปบ้าน บ้านไหน บ้านหลังนั้นหน่อยสิ เร็วๆเลยไปคุยกัน ยังไม่ได้ซื้อไฟเลย ซื้อนี่กัน ซื้อให้มันตั้งได้ โอ้ย โอเค อยากให้สองคนนี้คุยกันน่ะ โอ้ย บอกให้คุยไม่ได้จุ๊บกัน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะรักกัน โอ้โห พูด ยังไง ความรักของเธอ เริ่มขึ้นแล้ว ทำไปเรื่อยๆ นั่นไง คราวนี้ถึงขั้นบนเตียงกัน ไปไหนแล้วอ่ะ แหมมีประตูสองบาน เราจะไปเตียงไหนกันนะ หัวใจดูดูหัวใจสักก่อนนะคะ โอ้โห ถึงเตียงก่อนคนแรก ไป จัดกันให้เสร็จ ไหนไอ้เหี้ย ไปนอนซะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อเอ็มหาโคมไฟนะคะ แหมดีกันเหลือเกินเนาะเธอสองคู่นี้ ยังไม่ได้มีโคมไฟเลยในห้องน้ำ ในห้องน้ำ อืม เดี๋ยว นี่เขาก็เรียกว่าไฟนะ แหมพอได้แล้ว ต่างมีใจให้กัน อุ้ย ตอนนี้เธอสามารถมั่นกันได้แล้ว เราจะจัดจะไปแต่งตัว แต่งตัวชุดแต่งงาน ไม่ต้องแต่งหรอก โอ้ย ขี้เกียจแม็กบอกแม็กเมื่อย เธอจะอยู่ได้ไหมถ้าฉันแต่งงานกับเธอ แน่นอน โอ้โห โอ้ย ก็ได้ฉันรับการแต่งงาน จุ๊บ ตอนนี้เธอสามารถมีลูกกันได้แล้วนะคะ ไปห้องนี้ให้หมดเลยไปมีลูก เธอสามารถที่จะมีลูกแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้า เดี๋ยวนะเราเราต้องสร้างรูปของซอก่อนนะคะ โอ้โหประตูไหลบ้านเลยกัน เดี๋ยวสิรีบมารีบมารีบมา รีบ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  โอ้โหไฟ ชื่อไปโดนมา มากันกี่คน เอ้าเราอีกคนนึงอยู่ไหนล่ะแม็ก แม็กแม็กไปนั่งก่อนแม็ก แม็กไปนั่งก่อน โอ้ยมาเลยไปไหนล่ะ เขาต้องการที่จะมีลูกให้กันแบบ โอ้ยยังมีลูกไม่ได้อะคะ ไปแม็กพอแม็ก ไปคุยกันให้จบ คุยกันหน้าทีวีเนี่ยนะแม็ก โอ้ย ต้องรอให้จบนี้ก่อนใช่ไหม เราต้องรอให้ถึงขั้นแต่งงานกัน เราถึงจะมีลูกได้ แต่เราก็มั่นกันอยู่นะ อุ้ยสะตอนนี้สามารถแต่งงานกันได้แล้ว เชิญเพื่อนมาเชิญเพื่อนมาโอ้ ไปบ้านหลังนั้น มากันให้หมดเลย เราก็ จะให้มากันเท่านี้ โดยที่สองคนนี้กำลังจะแต่งงานกัน จะแต่งงานกันแล้ว โอเค เราสามารถที่จะมีลูกกันได้แล้วนะคะ เด็กๆอีกหนึ่งคน เราจะเอาทารกสองคน ไปเลยมีผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ นี่เป็นเด็กผู้หญิง ชื่อว่าพริม พิมแล้วก็ พิมเอ้ยแพรมีคนชื่อแพรแล้ว โอ้ย พิม พริม พิมแล้วก็อะไรดีอ่ะ อุ้ยสายชาร์จหลุดนะ คะ พิมพ์แล้วก็ แพรว พิมพ์พำ บ้านหลังนั้นชื่อแพรวเอ้ยชื่อแพร บ้านหลังนี้ชื่อแพรวดีไหมคะ เร แพรวยิ้มแย้ม แพรวเป็นเด็กน่ารักผมดำ แพรวแพรวต้องผมดำเหมือนแม่นะคะ ตาก็ต้องเหมือนแม่ แม่ใช้ตาไหนแม่ใช้ตานี้ ชุดชุดสีไหนคุณแม่ต้องเลือกเองนะคะ โอเคทีนี้ เราได้ ว้าว ได้ลูกวัว ไปดูลูกตัวเอง ไปค่ะคุณแม่ไปดูลูก เราก็สร้างเป็นเด็กผู้ชายอีกหนึ่งคนนะคะ เราจะสร้างเป็นเด็กผู้ชาย พ่อชื่อแม็กซ์ เอ้ยพ่อชื่อแม็กซ์ ลูกชื่อแว็กซ์ แม็กซ์ แว็กซ์ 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 ชื่อลูกชื่อแว็กซ์ ผม ดวงตาสีดำเหมือนพ่อ คุณพ่อเรามาเลือกชุดให้นะคะ ชุดสีม่วง แว็กซ์ แว็กซ์ นะคะ ชื่อแว็กซ์ แว็กซ์ แว็กซ์ยิ้มแย้ม นามสกุลของคุณพ่อเขานะคะ เร็วๆเซ โอ้ คุณพ่อไปดูลูกเลยคุณพ่อ คุณแม่ดูลูกอีกก็ได้นะ เปิดพัดลมให้ลูกหน่อยเซ เอากลับบ้านไปให้หมดกลับบ้านไปด่วนด่วน รอให้ลูกโตก่อนนะคะ เราก็อืม โอเคให้ลูกนอนได้ ทีวีต้องมาตรวจเช็คสภาพก่อน เราอุตส่าห์ซื้อให้ลูก
Vasina Bizagar, Velko Batatweeb.
แม็กซ์มาแม็กซ์
Using Vasina Bizagar, Velko Batatweeb.
นั่งเล่นมาเก็บกัน นั่งนั่งเล่นหมากฮอสสิ ไปเลยเล่นหมากฮอสกันสองคนนะคะ ค่ะแล้วถ้า คราวหน้านะคะ พี่พลอย จะมี เดอะซิมอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ให้ คู่รักสองคู่นะคะ ที่เราได้ทำกันไป สองคู่หรือหนึ่งคู่ จะไม่ได้นะคะ ที่เราได้ทำกันไปในวันนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีจ้า